ตอนผมดังเนี่ยผมขึ้นไลฟ์ใช่ไหมผมขึ้นไลฟ์เนี่ยคนดูผมเนี่ยมีแต่หลักหมื่นหลักแสน เนี่ยพอกระแสมันลดคนดูเท่าไหร่ตอนเนี้ยพันเก้าใน YouTube อีกพันหนึ่ง นะครับมีประมาณเนี้ยเห็นไหม อ่า นี่คือคนที่เขาเรียกว่าศรัทธา เมื่อเราเอาศรัทธานำ ปาฏิหาริย์มันจะเกิด แล้วพรอันประเสริฐมันจะเกิดแก่เรา คนเราเขาบอกว่าบุญวาสนามันไม่เท่ากันแข่งอะไรก็แข่งได้แต่แข่งบุญวาสนามันไม่เท่ากัน เหมือนหวยครับ อาจารย์นอตตี้ให้ถูกมาสองงวดเชื่อไหมบางคนในเนี้ยยังไม่ถูกสักงวด ทั้งที่เห็นเลขผมนะ เห็นไหมงวดก่อนอะไรสองเก้าสองหนึ่งเก้าหนึ่ง สองห้าใช่ไหม พากันตัดสองหนึ่งออก งวดสี่สามก็ไม่ได้เอางวดสองงวดสี่สามกูก็ไม่ได้ซื้องวดสองหนึ่งกูก็ไปตัดออก สุดท้ายยังไม่ถูกเนี่ยเขาถึงบอกว่าดวงของเราเนี่ยมันไม่เท่ากันบุญเหมือนกัน เข้า ใช่ไหมไม่ใช่ว่าผมให้ไม่เข้าแล้วงวดไหนที่ผมให้ไม่เข้านะ กูซื้อมันทุกตัวเลย กูไม่ตัดออกแม้แต่นิดเดียว เสือกไม่เข้า อาจารย์ไหนแม่นกูไปซื้อตามตายทุกสำนัก ใช่ไหมสวัสดีปีใหม่ให้อาจารย์นอตตี้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สาธุครับพี่รัตนาขอบคุณครับสวัสดี น้องไทเกอร์ลูกแม่เฟิร์นด้วยนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะครับ ไม่รู้ว่าใครพิมพ์อะไรบ้างพี่ก้องเกียรติพิมพ์อะไรไหมเนี่ยเพราะว่าผมไม่เห็นข้อความเลย นะครับเนี่ยเนี่ยไม่เห็นจริงๆนะ และทีเนี้ยวันเนี้ย พรุ่งนี้เราจะใส่เสื้อแดง นะครับ ผมกินน้ำ จะค่ำก่อนพี่น้องผมเสียเว่าเทื่อเดียวซาวเดียวจบแล้วก็ลงไหลเนาะ ก็ลูกศิษย์ทางไกล จากเมืองนอกโทรมาว่ามาจองบ้าน จองบ้านพัก ก็ขอบคุณมากๆเลขอาจารย์เลขฝาโลงสี่เจ็ดเก้าตรงกับเลขอาจารย์เลยเลขฝาโลงใครครับน้องแบงค์เหรอแบงค์เลเตอร์เหรอ ก็ลูกศิษย์ เอฟ ซี อันเป็นที่รักผม โทรมา บอกว่าอย่างเงี้ยทำให้ผมเนี่ยร้องไห้อยู่นะ ใครไม่ไปพี่จะไปเอง ตัดจริงกับสองหนึ่งห้าร้อยเสียใจเห็นไหมเสียดายเนาะพี่เนาะนอนไม่หลับเลยสิ ถ้าแป้งโอ้ถ้าแป้งว่าได้ครับได้ครับได้มืออื่นเทใส่หัวโลดสิบสองป๋อง ใครง่วงไปนอนนะนะครับเพราะว่าอันนี้ผมพูด เยอะหน่อยวันนี้ผมขอพูดหน่อย อ่ะ โทรมาบอกว่าอาจารย์งานอาจารย์ไม่มีคนเนี่ยไม่เป็นไรก็ยังมีพี่ ที่เขาพูดแบบนี้เลยผมก็ร้องไห้อยู่แล้วใครได้ดูคลิปเลขธูปผมบ้างผมร้องไห้ นะครับ ก็ เลขเราเนี่ยเข้ามาสองงวดแล้ว ก็คือวันที่หนึ่งธันวาแล้วก็สิบหกธันวา งวดนี้ถ้าเข้าจะเป็นงวดที่สามปีก่อนเนี่ยเป็นปีของปู่ผมแกะอันกระดุมบอกกันนะครับผมหายใจว่าอิ่ม ปีก่อนเนี่ยเป็นปีของปู่ แต่ปีนี้จะเป็นปีของผม สำหรับงานไหว้ครูนะครับเราจะจัดในวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาสิบโมงเช้า ในรอบเจ็ดปีสวัสดีบ่าวทักด้วยครับสวัสดีบ่าวทักนะครับเนาะ ก็อนุโมทนาบุญจากพี่ๆทุกคนที่ร่วมบุญลงทานแล้วก็ร่วมบุญในงานไหว้ครูมาเยอะมากล่าสุดพี่กุ้งจากอเมริกาเนี่ยก็โอนมาอีก สี่พัน บาท แล้วก็พี่ๆ หลายๆคนจากเมืองนอกจากเนเธอร์แลนด์อะไรเนี่ย สองพัน บาท สามพัน บาท สี่พัน บาท ห้าพัน บาท โอ้ค่าพิธี สี่แสน เนี่ยได้หมดเลยอนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกคนเลยนะครับสาธุบุญขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆร่วมทำบุญไหว้ครูไปแล้ว หนึ่งพัน บาทพี่วลัญชกรสาริกบุตร สาธุบุญด้วยนะครับพี่สาธุด้วยนะครับคลิปเลขทูบดูแล้วเขาบอกคลิปเลขทูบนะผมเข้าไปจุดใช่ไหมครับ แล้วอ่ะผมเข้าเรื่องหวยกันเลยเนาะจะได้ไปเร็วถ้าผมอ่านข้อความไม่ทันอย่าน้อยใจนะครับเนาะเพราะว่าผมจะ ได้พูดยาวๆไปเลยใช่ค่ะอาจารย์ ตามอาจารย์มาตั้งนานแล้วตั้งแต่เมื่อก่อนจนถึงตอนนี้อ่าไม่เคยถูกเลยใช่ไหมแล้วแต่บุญจริงไหมพี่พี่อำนาจทั้งที่เลขผมก็เข้าพี่ซื้อไม่ถูกใช่ไหมฉะนั้นวันนี้ร่วมบุญไปแล้วสามร้อยบาทเจ้าพี่กัญญาสาธุบุญด้วยนะครับ หนึ่งรอแป๊บนึงนะครับขอขอเล่าวันนี้ก่อนนะครับเนาะ ทีเนี้ยน้องแบงค์เลสเตอร์เนี่ยก็คือน้องเป็น influ นะครับเป็น influ เป็นยูทูบเบอร์นี่แหละนะครับที่เป็นข่าวดังครับในข่าวน้องเสียชีวิตจากการดื่ม เหล้า ทีเดียวแบรนด์หนึ่งลงไปเลยทำให้แบบสุรามันเป็นพิษเนาะทุกคนที่กินเหล้าก็ต้องระวังซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าการเมามันเป็นยังไงเพราะผมเลิกกินเหล้ามาเนี่ยปีที่สิบเอ็ดย่างปีที่สิบสองนะครับ ผมก็เลยไม่รู้หรอกว่าเมาเหล้ามันเป็นยังไงแล้วเพราะว่าผม ผมผม ผมไม่ได้ดื่มเหล้านะครับผมไม่ได้ดื่มเหล้านะครับเนาะ เนาะทีเนี้ยขอเล่าต่อนะครับเล่าต่อร่วมบุญนะครับสาธุบุญครับทีเนี้ยเห็นบ้านเลขที่ของน้องแบงค์เลสเตอร์ไหมที่ที่ไปดื่มเหล้าวันนั้นข้างหลังเป็นเจ็ดสี่หนึ่งทุกคนเห็นไหมไปดูในข่าวจะเป็นเจ็ดสี่หนึ่งเลย อ่ะนี่คือเรื่องบังเอิญหนึ่งแล้วทีนี้ขอพูดไอ้แคปใบแดงดีกว่าทีนี้ไปแคปใบแดงเลย นะ แคปใบแดงนะครับ อ่ะเราไปแคปใบแดง ร่วมบุญแล้วค่ะห้าร้อยเก้าสิบแปดสาธุด้วยนะครับ มันมัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับเลนส์กล้องให้ อ่ะแคปครับใบแดงเดี๋ยว YouTube รอแป๊บหนึ่งนะครับเสียงพูดเหรอใช่ครับผมตกใจหมดได้ยินไหมเสียงมันเข้าไปในกล้องเลยเหรอ ตกใจครับนึกว่าคนมายิงนะนะ หวยเราน่าจะแตกเหมือนพลุ อ่ะแคปหรือยังครับ อ่ะแคปเนาะ ตกใจเหมือนกัน แคปแล้วเนาะครับเนาะมันก็จะมีสี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่เจ็ด สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าเจ็ดใช่ไหมร่วมบุญแล้วแล้วสามร้อยสาธุบุญขอให้พรุ่งนี้สี่หนึ่งดังเหมือนพลุน่าจะดังเหมือนพลุเลยครับแล้วทีเนี้ย หนูดูอาจารย์ค่ะร้องไห้ไปด้วยเลยนั่นแหละคือสิ่งที่ผมออกจากใจเลยพี่ ผมก็เข้าไปจุดธูปขอปู่นะครับ ขอบคุณครับพี่เดวินเนี่ยผมเข้าไปจุดธูปขอปู่แล้วผมบอกว่าอย่างนี้ปู่ เลขงวดนี้น่ะมันมีเลขเด่น อยู่สามตัวมีสี่มีหนึ่งแล้วก็มีสอง ซึ่งลูกได้เอาสองออกไปเพราะว่าลูกต้องลูกต้องเลือกให้มันเหลือสี่คู่ ลูกอยากให้ปู่นะช่วยทำปาฏิหาริย์ให้ลูกได้ไหมเพราะว่า ครั้งที่แล้วปู่มาขำ นั่นก็เป็นปาฏิหาริย์ที่ลูกเหลือเชื่อเพราะลูกเป็นคนถ่ายคลิปเองลูกก็รู้ว่า มันเป็นเรื่องจริงอ่ะเราไม่ได้ทำขึ้นมาร้องไห้ตามเลยค่ะอาจารย์เข้าใจโอ้แปลว่าพี่ดูแล้ว เอฟ ซี เนเธอร์แลนด์หรือเปล่าเนี่ยอืม ทีนี้ ก็เลยบอกปู่ว่าธูปเนี้ยขอโชว์ปาฏิหาริย์ได้ไหมให้จุดแล้วมันตรงกับใบแดงได้ไหมเพื่อยืนยันว่าเลขที่ลูกเลือกมาเนี่ยมันดีที่สุดแล้วใช่ไหม ผมก็เลยจุด จุดเสร็จผมก็เดินไหว้ไปไหว้มา เชื่อไหมทุกคนผมกลับมาตรงธูป สิ่งที่ผมเห็นตรงหน้า ตัวแรกขึ้นหนึ่ง ตัวที่สองแปด ผมก็เลยบอกปู่ว่า ตัวสุดท้ายเนี่ยผมขอเป็นสี่ได้ไหม ปรากฏว่า เลขตัวสุดท้ายก็คือสี่ธูปปู่ขึ้นหนึ่งแปดสี่ผมก็เลยนั่งร้องไห้ ครับพี่นุจรี ผมก็เลยนั่งร้องไห้เพราะว่า หนึ่งสี่หนึ่งแปดสี่ก็จริงแต่พอตัดเล่นก็หนึ่งสี่หนึ่งแปดแปดสี่แล้วตัวที่ตรงในใบแดงก็คือหนึ่งสี่สี่หนึ่ง เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดในงวดนี้ ผมก็เลยนั่งร้องไห้แล้วผมก็บ่นหลายอย่างอะใครที่ยังไม่ดูไปดูใน YouTube อาจารย์นอตตี้พารวย คลิปจุดธูปนะครับไปดู แล้วทุกคนจะเห็นสิ่งที่ผมพูดจากใจคือ ผมร้องไห้ไปดูคลิปนั้น ผมอยู่คนเดียวผมร้องไห้แบบ คือผมอยากเห็นปาฏิหาริย์ไงผมอยากให้ปู่ยืนยันให้ผม ว่า ตัวที่ผมเลือกนี่มันถูกหรือยัง นะผมพูดไปผมก็จะร้อง ปรากฏว่าขึ้นมาตัวนี้ ผมก็ร้องไห้เลย พี่ไปดูคลิปได้เลยผมร้องไห้แล้วผมก็ระบายคือผมระบายหลายอย่างมากเพราะว่าอะไร เอา ไอ้พวกด่ามันก็ด่าไอ้พวกด่าเนี่ยมันก็ด่าผมอ่ะไม่ใส่ใจมันหรอกเพราะผมไล่บล็อกอย่างเดียว นะครับ แล้วไอ้การมาให้หวยเนี่ยมาให้แนวทางเนี่ยผมบอกเลยว่ามันกดดันมากเลยนะ อ่า มันกดดันมากเลยนะเราทำเข้ามาสองงวดก็จริง เคยได้ยินคำว่าทำดีมาสิบรอบไหมมาร้อยครั้งไหมเราพลาดครั้งเดียวเราโดนด่าเลยนะ เราชั่วทันทีเลยนะมันเป็นแบบนี้ครับนี่คือสัจธรรมชีวิต คนที่รักผมจริงๆเนี่ยเขารู้เออผิดเขาจะไม่ด่าแต่บางคนเขามาหาผลประโยชน์ไงแต่เชื่อเถอะ ว่าคำว่าปู่คัดคนผมว่าปู่ท่านคง เลือกมาแล้วเลขคงแตกเหมือนธูปค่ะสาธุครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ไปดูเลขธูปนะครับ บางคนจะไปนอนนะก็เดี๋ยวเราใครจะคุยต่อผมจะสรุปเลขให้หลังให้เลขธูปเสร็จนะครับ อ่ะแคปแคปอ่ะ YouTube แป๊บหนึ่งเอาเพจก่อน เห็นไหมครับมองเห็นไหม ตรงอาจารย์เบียร์หรือเปล่าครับแต่แกไม่ได้หวยถ้าคนเอาไปตีเอานะครับมันก็เลยดัง เห็นไหมหนึ่งแปดสี่แล้ว ธูปแตกด้วยครึ่งหนึ่งแต่ครึ่งตรงเลขอะสวย แปลว่ามาล่างก่อนเนี่ยครึ่งนี้หายไปครึ่งนี้คือบนครึ่งนี้คือล่างมาล่างก่อน รอบสองหนึ่งก็พอมีลมหายใจพอได้ยิ้มค่ะขอให้สี่หนึ่งมาค่ะ อยากเห็นอาจารย์เทแป้งไปเดินโลตัสได้ล็อตไว้แล้ว สี่หนึ่งผมได้มาสิบสองใบครับงวดก่อนได้สองหนึ่งมาหกใบครับโอ้โหพี่ได้ทักอาจารย์อยู่ว่าน่ารักไปเยี่ยวกับบ่บอก <laughs> อาจารย์งวดที่แล้วอั้นหมดยกเว้นสองหนึ่งไม่อั้นค่ะเลยถูกอ่า นะครับ อ่ะโอเค